ประโยคที่ว่าภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดเป็นล้านคำเนี่ยก็คงจะจริงนะฮะ แต่เรื่องราวที่เพื่อนๆจะได้ยินกันวันนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราพูดอะไรไม่ออกเลยสักคำ เพราะว่าเรื่องราวเบื้องหลังภาพเหล่านี้ที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary จะเอามากล่าวนะฮะ มันก็โหดเกินกว่าไอ้คำล้านคำนั่นจะมาบรรยายเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันกับภาพแรกกันเลยดีกว่าครับ ก็เป็นภาพที่มองผ่านแว็บแรกแล้วเนี่ย เราก็อาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ภาพธรรมดาของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีแบบว่าผมสีดำสั้นๆ ใส่เสื้อกระโปรงใช่ไหมฮะ ซึ่งในภาพนั้นเนี่ยเขาก็กำลังยืนโบกไม้โบกมืออยู่ในโรงไม้เก่าๆ แต่ทว่าหน้าตาของหญิงสาวที่เหมือนกับจะไม่สบอารมณ์เวลาแบบแฟนเอากล้องมาส่องหน้าแล้วไม่อยากถ่ายรูปแบบนี้นะฮะ มันมีอะไรไปมากกว่านั้น คือมาฟังเรื่องเล่ากันก่อนดีกว่า ย้อนกลับไปในช่วงยุค เก้าสิบ ต้นๆ ในเดือนเมษายนนะฮะ เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้หนึ่งเนี่ยก็ได้ขับรถเพื่อที่จะไปทำงานปกติตามทางด่วนไฮเวย์ของเขาแหละฮะ ซึ่งระหว่างทางนี่ครับเขาก็ไปสะดุดตากับรถบรรทุกคันหนึ่งที่ได้จอดอยู่ข้างทาง คือแบบบนทางด่วนมันก็จะมีไอ้ทางข้างๆทางที่แบบเอารถไปสอยจอดใช่ไหมแบบเวลารถมีปัญหาอะไรแบบเนี้ยฮะ นั่นแหละฮะนายตำรวจคนนั้นนะครับเขาก็คิดว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยอาจจะประสบปัญหาเรื่องอะไรมาแน่ ก็เลยเข้าไปถามตามแบบฉบับของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เลยเนี่ยแหละครับ ก็เดินเข้าไปยังรถบรรทุกนั้นนะพร้อมกับถามพี่คนขับว่า เออ ขอโทษนะครับ มีอะไรให้ช่วยไหม ซึ่งชายคนขับนะครับเขาก็ตอบกลับมาว่า อ๋อบ่มีเหรอขอยสำบายดี แต่ถ้าว่าท่าทางของไอ้คนขับเนี่ยสิครับ คือมันดูค่อนข้างแปลกๆนะ คือต้องอธิบายสภาพก่อนว่าไอ้ที่นั่งรถบรรทุกเนี่ยมันจะอยู่สูงๆใช่ไหมฮะ แล้วตำรวจเนี่ยเวลาคุยก็ต้องชะเง้อแหงนหน้ามองชะเง้อชะเง้อ แต่ด้วยท่าทีของไอ้คนขับที่ตอบกลับมานะครับ มันก็แบบมองล่างเบาๆ เหมือนกับแบบไม่อยากจะมองตำรวจ แล้วก็แบบไม่สบตาฮะ ซึ่งด้วยเซนส์ของตำรวจเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าไอ้สำบายดีเนี่ยมันต้องบ่สำบายแน่ตำรวจก็เลยถามอีกรอบว่าจริงหรา ซึ่งไอ้คนขับรถนะครับเขาก็ตอบมาคำเดียวว่า
ข้อยสำบายดี
พี่ตำรวจนะครับเขาก็เลยไม่เชื่อฮะ ก็เลยบอกเออ งั้นผมขอตรวจคุณหน่อยดีกว่า กรุณาออกมาจากรถด้วยครับ ซึ่งไอ้ชายคนนี้นะครับมันก็สะอึกไปสักพักก่อนที่จะค่อยๆแง้มประตูฮะ แล้วก็ย่างเท้าลงมาจากรถบรรทุก แล้วมันก็เป็นเรื่องประหลาดมากนะครับ เพราะว่าไอ้เวลาที่ชายคนนี้มันเปิดประตูออกมาจากรถบรรทุกเนี่ย มันไม่ได้เปิดแบบปกติฮะ คือเปิดแบบแง้มๆเหมือนกับว่าประตูรถจะไปชนอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ชายคนนี้ก็อาจจะไม่อยากให้ตำรวจเนี่ยเห็นอะไรสักอย่างที่อยู่ในรถแน่เลย พอลงมาแล้วนะครับ บักนายตำรวจผู้นี้เนี่ยก็เค้นความลับอะไรที่เขาเนี่ยอาจจะแอบแฝงอยู่ครับ เช่นแบบ คุณเป็นอะไรมาจากไหนแล้วมาจอดรถตรงนี้ทำดอยอะไรซึ่งนายคนนี้นะครับเขาตอบข้อกังขาของตำรวจหมดเลย ตำรวจนะครับก็บอกไปว่าอืมงั้นงั้นผมขอเช็ครถคุณหน่อยแล้วกัน เท่านั้นแหละฮะสีหน้าของบักคนขับรถบรรทุกนี่คือเปลี่ยนไปทันทีเลย แต่ก็บอกว่าเออได้ครับได้ครับ แล้วพี่ตำรวจนะครับเขาก็มุดเข้าไปยังรถบรรทุกนี้ ซึ่งมันจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ยาวเลยฮะที่เวลาฝรั่งเขาขับต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยเขาก็จะเอารถคันนี้ไปนอนใช่ไหมทีนี้นะมันก็จะมีที่นงที่นอนอะไรอยู่ข้างหลัง ตำรวจฮะก็ชะเง้อหน้าไปมองเอียงที่นอนนั่นแหละ แล้วเขาก็พบกับหญิงคนหนึ่งฮะอยู่ในสภาพที่แบบโดนมัดมือมัดปากมัดเท้าอยู่ เวลานั้นแหละครับตำรวจก็แบบเออนี่มันก็ไม่โอเคจริงๆนั่นแหละก็เลยออกมาจับชายคนนั้นเลยครับ ซึ่งชายคนขับรถบรรทุกนะครับก็บอกว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเขาไม่มีอะไรผู้หญิงเนี่ยอยากจะให้เขาจับไปอย่างนั้นเองเธอเต็มใจมา แต่ฟังยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้นครับเขาก็เลยโดนจิกหัวลากไปแบบที่โรงพักไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งไอ้ผู้หญิงที่ถูกมัดอยู่ตรงนั้นนะครับมันไม่ใช่ผู้หญิงคนในภาพนะเพราะว่าเรื่องมันยังไม่จบ คือหลังจากที่โดนลากไปที่โรงพักแล้วนะครับเขาก็มาสอบปากคำแล้วตำรวจก็ได้พบกับเรื่องที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือนายคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นฆาตกรสยองเลื่องชื่อฮะที่ได้จัดการเหยื่อมามากกว่า ห้าสิบ คนใน ยี่สิบ ปี เป็นฆาตกรที่ชาวอเมริกันนะครับต่างขนานนามให้เขาว่าฆาตกรรถบรรทุก ซึ่งหลังจากที่ได้จับชายคนนี้ไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปค้นยังบ้านของไอ้ฆาตกรนี่เลยครับเพื่อที่จะแบบหาข้อมูลข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ได้พบกับรูปภาพหญิงโบกไม้โบกมือดังที่แอดได้เล่ามาในตอนต้นเนี่ยแหละฮะ ผู้หญิงคนนี้นะครับเธอมีชื่อว่าเรจิน่าวอลเตอร์ส เธอนะฮะก็เป็นหนึ่งสาวใจแตกที่ได้แบบหนีออกมาจากบ้านแล้วก็เร่ร่อนตามทางไปยังแฟนหนุ่มครับ ซึ่งเวลาไอ้ฝรั่งเขาจะเดินทางไปไกลๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีโบกรถ ถ้าใครดูหนังฝรั่งก็น่าจะเคยเห็นกันนะ แล้วแอดก็สงสัยว่าแบบมันจะปลอดภัยหรือแบบโบกรถไปกับคนแปลกหน้าอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เธอกับแฟนหนุ่มเธอนะครับก็ได้โบกรถไปเรื่อยๆนี่แหละ จนกระทั่งได้มาพบกับไอ้ฆาตกรขับรถคนนี้ครับ หลังจากที่เจอนะครับเจ้าแฟนหนุ่มเขาเนี่ยก็ถูกเจ้าฆาตกรฮะจับส่งไปอยู่กับยมบาลตั้งแต่แรกเริ่มเลย แต่นั่นก็อาจจะโชคดีกว่าแม่สาวคนนี้นะครับ เพราะว่าฆาตกรน่ะไม่ได้ฆ่าเธอทันที แต่ว่าจับเธอมากระทำชำเราปู้ยี่ปู้ยำอยู่หลายปีเลยครับ ซึ่งความทรมานนี้เนี่ยมันยิ่งกว่าบักทากตำตับตำพุงอะไรเสียอีก คือรู้สึกว่าไอ้คนขับรถบรรทุกนี้นะครับมันจะเป็นพวกแบบมีความซาดิสอยู่นิดๆด้วยนะ ก็แบบจะชอบจับเหยื่อมาทรมานอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ทรมานอยู่นานมากเลยจนกระทั่งถึงวันที่พี่ฆาตกรนะครับแกรู้สึกเบื่อละก็เลยจับแม่สาวคนนี้นะครับมาตัดผมให้สั้นฮะเสร็จแล้วก็บังคับให้เธอได้ใส่เสื้อกระโปรงตัวสีดำเหมือนในรูปภาพเนี่ยแหละ แล้วหลังจากที่ได้ถ่ายรูปนี้ไปนะครับ ชีวิตของเธอก็ได้ถูกดับวอดพร้อมกับโรงนาที่ถูกเอาน้ำมันราดแล้วก็ไฟเผาฮะ เป็นอุทาหรณ์นะฮะว่าอย่าขึ้นรถอะไรไปกับคนแปลกหน้าจริงๆ แต่ถ้าว่าแม่สาวที่ตำรวจเจอที่ถูกมัดมือมัดเท้าคนนั้นอันนั้นโชคดีรอดไปนะครับ คือก็ไม่รู้ว่าถ้าตำรวจไม่มาเจอเธอเนี่ยนะครับ อนาคตเธอก็อาจจะลงไปอยู่กับยมบาลด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าเราก็มาต่ออะไรกันกับรูปภาพที่ยิ้มแย้มกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งเป็นรูปภาพที่แอดเชื่อว่าถ้าทุกคนเห็นในแว็บแรกเนี่ยก็จะต้องยิ้มออกชัวร์ๆครับ เพราะมันเป็นรูปภาพของชายหนุ่มพี่น้องคู่หนึ่งซึ่งกำลังเซลฟี่อยู่ในสภาพแบบยิ้มมีความสุขเลย โดยที่สภาพหัวของทั้งสองนะครับ มันก็แบบชี้ดงชี้เดเหมือนกับผมคนเพิ่งตื่นนอนนะฮะ แต่ถ้าว่าสงสัยไหมครับว่าทำไมผมเขาเนี่ยถึงได้ชี้ดงชี้เดขนาดนั้น ก็เพราะนั่นแหละครับมันเป็นที่มาของเรื่องสลดยังไงล่ะ เรื่องมันมีว่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะฮะ ก็ได้มีพี่น้องสามคนครับจากตระกูลแม็กควิลเคนซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เดินไปเที่ยวยังอุทยานป่าบนภูเขาไปชมแมกไม้อะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วระหว่างทางที่เขากำลังเดินขึ้นไปบนยอดเขานี้เนี่ยเขาก็เริ่มสังเกตว่าผมของพวกเขาทุกคนนะครับมันเริ่มมีลักษณะแบบเหมือนชี้เหมือนถูกดูดขึ้นไปบนอากาศมีแม่เหล็กไฟฟ้าสถิตอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็คิดว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องปกติแล้วมั้งลมพัดแรงไปผมเลยชี้ดงชี้เดอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอมองหน้ากันมาปุ๊บแล้วนะครับ มันก็ฮาดีไงไอ้ทั้งสามนี่นะครับก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายซึ่งกันและกันเลยครับ ซึ่งไอ้ภาพที่เราได้เห็นนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพี่ชายกับน้องชายครับ ซึ่งคนโตเนี่ยชื่อว่าไมเคิลกับน้องที่มีชื่อว่าชอนนะฮะ ส่วนคนที่สามเนี่ยเราจะไม่เห็นก็เพราะว่าแม่นางถือกล้องอยู่นั่นไง เอาเป็นว่าเขาก็กดกล้องแชะลงไปนะฮะ แล้วพอกดแชะลงไปนะครับ เสียงดังป้างจากฟ้าด้านหลังนะครับ มันก็ดังขึ้นมาเลย แต่ทั้งสามคนนะครับก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร ในขณะที่เมฆฟ้าฝนเนี่ยมันก็เริ่มดำขึ้นครับ และไม่นานฮะลูกเห็บมันก็ตกลงมาแบบเพียบเลย ก็เลยทำให้สามพี่น้องนี้นะครับ ต้องหอบเอากล้องแล้วก็รีบวิ่งหนีไปเลย แล้วสิ่งที่ทำให้พวกเขาได้ผมตั้งขึ้นเนี่ยมันก็ได้ถูกเฉลยครับ คือว่ามันมีสายฟ้าผ่าลงมาจากป่าสุดจอมซ้ำเนี่ยนะฮะสาดลงมาเปรี้ยงทำเอาไอ้สามพี่น้องนี้เนี่ยกระดงกระเด็นตกตัวแทกพื้นฟกช้ำดำเขียวมาเลยครับ แล้วทั้งสามนี้เนี่ยก็หมดสติไปชั่วครู่ครับ ซึ่งไอ้คนที่โดนหนักที่สุดนะครับก็คงจะเป็นน้องชายที่ชื่อว่าชอนเนี่ยแหละ ที่แบบโดนฟ้าผ่าไฟไหม้ระดับสามเลยครับ ก็นอนตัวติดควันเลย แต่ทว่าก็ยังโชคดีกว่านักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ได้ขึ้นไปพร้อมๆกับเขาตอนนั้นนะครับ คือไอ้คนนั้นเนี่ยดับสนิทปิดคัดเอาจริงๆ เรื่องราวครั้งนี้นะครับทั้งสามเนี่ยก็รอดมาได้ แต่ทว่าน้องชายนะครับไอ้อีกกว่าสิบกว่าปีต่อมาเนี่ยก็ได้มีข่าวว่าเขาได้ฆ่าตัวตายลง ซึ่งอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร แต่เอาเป็นว่าไมเคิลพี่ชายที่เขายังรอดอยู่นะครับ ภายหลังก็ได้มาเล่าถึงความทรงจำในตอนที่เขาโดนฟ้าผ่าโป้งโน่นนะครับ คือเขาบอกว่าเขายังจำได้เลยนะครับ ถึงเสียงที่เกิดขึ้นมาในครั้งนั้น เพราะว่ามันดังมากแบบแก้วหูแทบทะลุนะฮะ แล้วสภาพตอนที่เขาแบบโดนไฟฟ้าฟาดลอยไปยังอากาศเนี่ยนะครับ มันก็ช่างเหมือนกับช่วงเวลาที่โลกนี้เนี่ยไม่มีแรงดึงดูดเสียเหลือเกินแหมอธิบายซะเห็นภาพเลย ซึ่งพอหลังจากเรื่องราวนี้มันได้เกิดขึ้นนะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยก็เลยขอรูปภาพดังกล่าวครับ เอาไปทำอะไรรู้ไหม ไปโปรโมทให้คนเห็นถึงความอันตรายของฟ้าผ่าครับ เพื่อจะบอกว่าถึงไอ้ฟ้าผ่าเนี่ยมันเป็นการเกิดขึ้นที่ไม่บ่อยนะ แต่เกิดขึ้นทีนี่ก็ shift is gone เลยทีเดียว คือให้เรารู้นะครับว่าฟ้าเนี่ยถ้าเกิดมันมีอาการอะไรแปลกๆแบบในรูปเนี่ยก็ค่อยๆหาที่หลบกันแล้วกัน เอาเป็นว่ามาต่อกันกับเรื่องต่อไปเลยดีกว่าครับหมีนินจา ซึ่งเอเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะเล่าก่อนแล้วให้เพื่อนๆจินตนาการดูนะว่ารูปภาพเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งระหว่างที่จินตนาการอยู่นะครับก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆคนอื่นฟังได้หรือว่าแวะไปสอยสติกเกอร์ละ FNDiary นะฮะแอดก็จะขอบคุณมากฮะมามาฟังกับเรื่องนี้กัน ในฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันสิบสี่ นะฮะ ก็ได้มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ปีมีกันหกคนก็ขับรถไปเที่ยวยังอุทยานแห่งชาติป่าเขาครับเพื่อที่จะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนอะไรตามแบบชิดแชทวันหยุดนะซึ่งพอมาถึงที่หมายนะครับพวกเขาก็จอดรถลงแล้วก็เดินมุ่งหน้าเข้าป่าไปครับ แต่พอย่างเข้าไปได้ไม่นานเนี่ยก็ได้มีสองผู้บ่าวผู้สาวครับต้าวต้าวต้าวขึ้นมาจากป่าไอ้ทางสวนจากทางที่เขาจะไปเนี่ยในสภาพแบบหน้าตาตกตื่นมากเลยโดยทั้งสองคนนี้นะครับก็พุ่งมายังที่นักศึกษาครับแล้วก็บอกว่า อย่าได้เข้าไปทางนั้นนะเพราะว่าไอ้เมื่อกี้ที่เราได้ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีตัวอะไรใหญ่ๆกำลังจ้องเรามาจากพุ่มไม้แล้วมันเนี่ยก็เดินตามมาตลอดเลยทว่าพอเราหันหน้ากลับไปมองมันอีกทีนะมันก็หายไปแล้ว ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นหมีตัวเขื่องหรือเปล่าแต่ว่าเราก็แนะนำว่าอย่าลงไปเลยดีกว่าซึ่งพอหลังจากได้รับคำแนะนำมานะครับกลุ่มนักศึกษาก็แบบโอ้โอ้ขอบคุณมากจอยเสียจอยเสียเราจะไม่ลงไป แล้วนักเดินป่าชายหญิงผู้นั้นนะครับก็เดินจากไป ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้จากไปแล้วเนี่ยไอ้นักศึกษาก็แบบอ้าวแล้วเราอย่างนี้เราจะทำอะไรต่อล่ะก็แผนที่เราวางมาวันนี้มันต้องเดินเข้าไปทางนั้นไม่ใช่เหรอจะกลับหรือว่าจะทำยังไงก็อยู่กันต่อถกเถียงกันสักพักนะครับจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยพวกเขาก็แบบอืม จริงๆเราก็มีกันหกคนนะแล้วหมีมันก็แบบตัวเดียวไงคงจะทำอะไรเราไม่ได้หรอกมันจะตบเราให้ตายทั้งหมดหกคนหรือไง เอาจริงๆคนเยอะขนาดนี้เนี่ยเราเดินไปหมีมันก็คงจะกลัวแล้วก็แบบเดินหนีไปแล้วแล้วถ้าเกิดเราเจอมันเราก็แค่หันหลังแล้วก็เดินกลับมาเท่านั้นเอง หรือไม่ก็ไปเก็บรูปเด็ดๆกับหมีมาอวดเพื่อนก็ได้เขาก็พูดเป็นมุกตลกนะฮะนั่นแหละฮะทั้งกลุ่มนี่แหละก็เลยเดินลงไปก็จะไปแบบเสี่ยงดวงดู ซึ่งพอเดินไปเรื่อยๆไม่ถึงสิบนาทีนะครับพวกเขาก็เจอกับหมีดำตัวเคืองอย่างจริงจังเลยครับที่แบบคงจะเป็นหมีตัวเดียวกันกับที่นักเดินป่าสองคนนั้นบอกแน่ๆเลยไอหมีตัวนี้นะครับมันก็ยืนอยู่ห่างจากพวกเขาเนี่ยประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลเมตรครับโดยเมื่อเจอหมีตัวนี้เสร็จเนี่ยไอหมีมันก็ไม่ทำอะไรฮะมันก็นั่งลงบื้อๆพร้อมกับหน้าซื่อๆเนี่ยแหละจ้องมาทางกลุ่มนักศึกษาครับก็คงจะแบบสงสัยว่าเอ๊ะไอพวกกลุ่มหกคนนี้มันมาทำอะไรกันนะ ซึ่งเมื่อกลุ่มนักศึกษาเจอหมีแบบนี้ก็ทำไงล่ะก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปกับวิดีโอยังไงล่ะครับแม่ยังจะมีอารมณ์แบบ ถ่ายวิดีโอสารคดีนะแต่เป็นเรื่องที่แอดไม่แนะนำเลยนะครับไอ้กลุ่มนักศึกษาพวกนี้นะครับเขาก็ทำการถ่ายรูปเล่าเป็น vlog อะไรสนุกสนานกันเลยทีเดียวก่อนที่หมีนะครับมันจะเริ่มสงสัยกันมากขึ้นครับเริ่มค่อยๆแบบเดินขึ้นมาใกล้ๆแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกนักศึกษาก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าแบบใช่หรือว่านี่หมีมันแค่สงสัยใช่ไหมเนี่ย แล้วไอ้ระหว่างที่กำลังคิดๆกันอยู่นะครับหมีมันก็เริ่ม up speed มากขึ้นครับโดยการจ็อกกิ้งแบบหมีแบบค่อยๆเหยาะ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 เข้ามา ทีนี้ไอ้นักศึกษาชายคนหนึ่งในกลุ่มนะครับมันก็แบบเออแบบนี้มันไม่ดีแล้วก็ไม่รอแล้วก็เก็บมือถือลงกระเป๋าเลยครับบอกให้พวกนักศึกษาทั้งหมดเนี่ยรีบโกยเถอะโยม พวกเขานะครับก็ค่อยๆหันหลังไปแล้วก็ค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆครับแต่ระหว่างที่กำลังแบบย่างไปหนึ่งต้าวสองต้าวอะไรนี่นะฮะไอเสียงข้างหลังที่ตามมาเนี่ยมันก็แบบตะกุบตะกับตะกุบตะกับมาขึ้นดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็แบบไม่ใช่แล้วก็เหล่ตาหันกลับไปมองครับพอชะเง้อดูไปนั่นแหละก็เป็นสภาพหมีครับที่มันชาร์จเข้ามาด้วยเกียร์ตีนหมีอย่างรวดเร็วเลยและเมื่อเห็นดังนั้นนะครับไอ้นักศึกษาเนี่ยมันก็วิ่งกันกระเจิงไปคนละทิศคนละทางเลยครับก็กะว่าจะกลับไปตามทางร่องรอยที่พวกเขาได้เดินมาเนี่ยลากยาวไปถึงตรงรถที่พวกเขาได้จอดเอาไว้นะครับซึ่งพอหลังจากเจอกันเสร็จเนี่ยก็รวมพลนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ้าวแล้วไอ้คนที่หกล่ะไอ้คนที่หกมันหายไปไหน ก็อาจจะแบบหลงป่าอะไรแล้วกลับมาไม่ถูกมั้งครับพวกเขาเนี่ยก็รออยู่ที่รถสักพักหนึ่ง จนกระทั่งแบบนี่มันคงจะไม่ใช่การหายตัวไปธรรมดาแล้วมั้งเนี่ย ซึ่งทุกคนในเวลานั้นนะครับก็คงไม่อยากจะพูดในสิ่งที่เขาคิดเอาไว้หรอกครับก็เลยเดินไปตะโกนตามหาเพื่อนนักศึกษาในป่าจากที่ห่างไกลครับเผื่อที่ว่าจะแบบมีเสียงอะไรตะโกนมาให้รู้มั่งใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับจากสวรรค์วิมานอะไรกลับมาหาพวกเขาเลยนะครับพวกเขาก็เลยแบบยกมือขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นบ้านแล้วก็ไหว้เจ้าที่นะฮะแต่บ้านเขาเนี่ยก็คือ ยกมือแล้วก็แจ้งหน่วยฉุกเฉินกู้ภัยครับซึ่งพอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยเขาก็เข้าไปค้นหาในป่าเลยพร้อมกับอาวุธเสร็จสรรพครบมือแต่ทว่าก็ไม่พบกับร่างกายของชายผู้นั้นเลยนะครับ แล้วพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินไปเดินมาอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เขาก็พบกับไอ้หมีตัวดังกล่าวเนี่ยแหละที่ตอนนี้นะครับมันก็เหมือนกับกำลังสร้างกองเนินพะเนินอะไรอยู่นะครับเป็นแบบกิ่งไม้ใบหญ้าแบบมาปกคลุมอะไรเอาไว้ ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ไปเจอหมีตัวนั้นนะครับ ไอหมีมันก็ทำแบบเดิมเลย มันก็มองหน้าด้วยความงงๆก่อนครับ ก่อนที่จะค่อยๆย่องย่องเหยาะมากระจ้องกระแจ้ง แต่พอเริ่มชาร์จเท่านั้นแหละครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้หยิบปืนที่อยู่ในมือครับสอยไปเลยชาร์จผิดตัวว่างั้นเถอะ นั่นแหละฮะหมีดังกล่าวก็เลยต้องดับขันปรินิพพานนับบัดนั้นเลย แต่ว่าไอ้ความงุนงงของเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับก็แบบกำจัดหมีได้แล้วเอายังไงเอาก็ก็ก็นำตัวมันไปผ่าร่างผ่าท้องตามห้องเพื่อดูสุขภาพหมีแล้วกัน แล้วปรากฏว่าตอนที่ผ่าท้องไปนะครับ พวกเขาก็ได้เจอกับชิ้นส่วนร่างกายของนักศึกษาไอ้คนที่เหลืออยู่นั่นฮะอยู่ในท้องของหมี My God แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ครบทุกส่วนนะครับ คือไอ้กองพะเนินที่หมีมันได้สร้างขึ้นมาตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอมันนั้นอ่ะ มันเป็นกองที่หมีมันได้ทำขึ้นมาเพื่อกลบเศษร่างของนักศึกษาที่มันยังกินไม่หมดครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทำตู้กับข้าวหรือเปล่านะ แต่ก็นั่นแหละครับ เขาก็ได้ไปคุ้ยเขี่ยดูซากพวกนั้น แล้วก็พบกับโทรศัพท์มือถือของนักศึกษาอยู่ครับ ที่มันแบบคงไม่ได้กินเข้าไปนะคงจะไม่อร่อย แล้วพอเอามาเปิดดูรูปภาพข้างในเนี่ยฮะเขาก็ได้พบกับภาพสุดท้ายที่นักศึกษาได้ถ่ายเอาไว้ก่อนที่เขาจะกลายเป็นอาหารของหมีนะครับ ก็จะเป็นภาพแบบหมีหลบอยู่ในดงพงไพรอะไรแบบนี้ดูแล้วแบบเหมือนไม่อันตรายเลย ก็เป็นการเตือนเพื่อนๆนะครับว่าสัตว์ป่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันอันตรายดูหน้าเนี่ยเนี่ยก็ไม่รู้ใจมันหรอก เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องราว dark ๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแอดนะครับ เราจะพยายามหาสลับกันมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับบ๊ายบาย